ท่านนี้บอกว่าเพิ่งไปได้ผลเลือดมานะคะครีเอตินีน 1.16 GFR 52 คุณหมอบอกเป็นไตเสื่อมอีกประมาณกี่ปีคะถึงจะฟอกป้ากังวลใจมากค่ะป้าอายุ 60 เป็นความดันเป็นไขมันไม่เป็นเบาหวานมีโปรตีนรั่ว2บวกค่ะ คุณหมอให้ลดเค็มมันนะคะ หมอคิดว่า ขออ้างอิงจากตัว GFR ที่เป็น 52 นะคะโดย GFR 52 แล้วก็ อายุ 60 เนี่ยอันนี้แทบจะค่อนข้างสบายใจนะคะบอกกังวลเรื่องฟอกไตหมอใช้คำว่า ใจเย็นก่อนนะคะคุมดีๆนะคะคุมอะไรบ้างเนี่ยค่ะอันนี้ก็ขึ้นกับว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นเบาหวานก็คุมเบาหวานนะคะเป้าหมายโดยทั่วไปเราดูน้ำตาลสะสมนะคะน้ำตาลสะสมเวลาดูในผลเลือดชื่อว่าฮีโมโกลบิน A1C นะคะก็คือตัว H ใหญ่ B เล็กนะคะแล้วก็ A เล็กเลข1ห้อยตรงเล็กๆแล้วก็ C นะคะฮีโมโกลบิน A1C คือน้ำตาลสะสมประมาณ7นะคะ แล้วก็คุมความดันนะคะความดันก็ที่หมอแนะนำในหลายๆวิดีโอก็คือให้จดความดันทุกวันนะคะความดัน อย่างน้อยๆไม่ควรจะเกิน140 90นะคะอันนี้คืออย่างแบบ สุดๆแล้วไม่ควรมักจะไม่ควรเกินนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีโปรตีนรั่วเนี่ยบางทีคุณหมออาจจะให้แนะนำลงไปน้อยกว่า130 80ได้นะคะเป็นไขมันก็คุมไขมันด้วยค่ะ ใช่คุณหมอบอกว่าให้ลด เค็มมันก็ใช่ละค่ะก็แบบนั้นเลยนะคะ ทีนี้ถามว่ากังวลเรื่องฟอกไตหมอใช้คำว่า คนก็จะชอบถามใช่ไหมคะพอเวลาเป็นไตแล้วเอ๊ะกี่ปีจะฟอกใช่ไหมคะก็จะตอบว่าไม่มีใครรู้ใครนะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะฟอกแต่ว่าโดยตัวเลขที่ถ้าหมอตอบลอยอย่างนี้ก็เอ๊ะเหมือนมันฟังแล้วไม่นึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะหมอก็จะตอบว่า ก็นึกภาพแบบนี้นะคะโดยทั่วไปอะค่ะเปอร์เซ็นต์ไตถ้าเกิดว่าเราคุมดีอย่างไรก็ตามนะคะโดยธรรมชาติเนี่ยค่ะเขาใช้คำว่าจะลดลงประมาณ 1% ต่อปีนะคะก็ เรามักจะใช้ตัวเลขประมาณว่าถ้าเกิด GFR 10 เนี่ยค่ะอาจจะต้องระวังเรื่องการจะฟอกไตนะคะเพราะฉะนั้น ถ้า GFR 52 นะคะ แล้วทำยังไงถึงจะเป็น 10 ก็อีกตั้งเท่าไหร่คะ42 ปีนะคะ42 ปีตอนนี้คุณป้านี่บอกหมออายุ 60 ใช่ไหมคะ42 ปีก็คืออายุ 102 นะคะถึงจะฟอกเลือดนะคะอันนี้ก็เหมือนตัวตีตัวเลขเบื้องต้นให้แล้วกันนะคะก็อายุ 102 นะคะซึ่งหมอก็จะใช้คำว่าจริงๆอายุ 102 บางท่านเนี่ยแย่จากอย่างอื่นไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากก็จะเป็นที่มาของการที่ว่าไม่ได้อยากให้ว่าจะมากังวลเรื่องไตมากเกินไปนะคะแต่ว่ามีบางท่านนะคะที่หมอพูดบ่อยๆบางท่านมีโบนัสใช่ไหมคะเอ๊ะปีแล้วปีเล่าเนี่ยไม่ได้แย่ลงนะคะ หมอ จะชอบดูคนไข้กลุ่มนี้มากนะคะกลุ่มที่แบบว่า กังวลเยอะๆความหมายก็คือว่าแบบไม่อยากให้กังวล สิ่งที่หมอจะบอกก็คือว่าชอบดูในมุมที่ว่าที่หมอบอกว่าชอบดูหมายความว่า หมอชอบที่แบบว่าท่านกังวลแต่หมอเนี่ยต้องการที่จะมาบอกว่าท่านไม่ต้องกังวลเกินเหตุท่านก็ดูแค่ว่าสิ่งที่ควรจะทำคืออะไรนะคะเรียนรู้การดูแลตัวเองแล้วก็ ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องอะไรเยอะค่ะดูในสิ่งที่เขามีแนวทางอยู่แล้วว่าคุมแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ยค่ะ ไม่ไปไหนอะค่ะเรื่องไตก็ชะลอได้นานมากนะคะเพราะฉะนั้น ความที่แบบ กังวลเยอะๆแต่หมอเข้าใจในความกังวลเยอะนะคะนี่หมอก็จะเทียบว่าบางคนนะคะกังวลเจอก็คือแบบกังวลแล้วก็แบบมีคนนู้นคนนี้มาเล่าอย่างงู้นแล้วก็จะอย่างงู้นอย่างนี้เยอะไปหมดเลยแล้วก็จะเกิดความกังวลเยอะจนบางคนท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจไปเลยแล้วทำให้แบบทานอาหารไม่ได้ไม่ยอมหาความรู้ในการดูแลอันนั้นน่าจะแย่จากอันเนี้ยมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเพิ่งจะรู้ว่าเป็นไตใช่ไหมคะช่วงแรกเนี่ยความรู้สึกจะแย่มากอันนี้ที่หมอเจอนะคะก็คือความรู้สึกจะแย่มากจะแบบ คิดอะไรเยอะไปหมดเลยใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บ ถ้าตั้งตัวได้นะคะหาความรู้หาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองเนี่ยไตระยะแบบเนี้ยสบายๆนะคะไม่ได้ว่า คือถ้าเกิดเป็นไตระยะประมาณเนี้ยหมอก็จะดูก่อนถ้าเกิดคนไข้ไม่ได้เครียดเยอะไม่ได้กังวลถึงห้องไตเนี่ยบางทีหมอไม่ได้พูดเรื่องฟอกไตให้ฟังเลยเพราะว่ามัน ไม่ได้ใกล้เคียงแบบนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่บางทีจะต้องไปคุยเพราะสุดท้ายบางทีไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟอกไตเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ